วันนี้นะครับผมเรามาเรียกว่าเป็น vlog เฉพาะกิจนะครับผมให้กับแฟนๆ MCHOice นะครับผม อันนี้เป็นความตื่นเต้นนะเรียกว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับที่แบบว่าสามารถทำได้ขนาดนี้
ค่อนข้างช็อกเหมือนกันนะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมเรามาเรียกว่าเป็น vlog เฉพาะกิจนะครับผมให้กับแฟนๆ MCHOice นะครับผมเพราะว่าวันนี้เรามีงานพิเศษนะครับผมเป็นงาน The New Galaxy Galaxy Unpacked นะครับผมงานเลี้ยงต้อนพับนะครับผมวันนี้ไม่ได้มาแค่แม็กกี้คนเดียวมาหลายคนเลยนี่
สวัสดีครับบอส
นี่ไงมาแล้วนี่มาแล้วมาคนแล้วมาคนแล้วมาเรามากัน 5 คนเลยนะครับผมเรียกว่าครบทีมนะครับผมกับงาน The New Galaxy นี่เองนะครับผมเป็นไงทุกคนพร้อมไหมพร้อมกันไหม
พร้อมครับ
พร้อมไหมพร้อมจะเจออะไรบ้างวันนี้
เพราะว่าเจอกับพับครับเฮ้ย
วันนี้ได้ยินว่าจะมีการเปิดตัว Samsung Galaxy Z รุ่นใหม่ มาดูบรรยากาศในงานกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง
ครับผม
จะบอกว่าเสื้อเราพับกันทุกอันนะครับถ้าดูดีๆนะนี่กับพับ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 
ตรงตามคอนเซ็ปต์
ตรงธีม
เข้ากับงานแน่นอนนะครับผมวันนี้เราไปเจออะไรพับๆกันดีกว่าอ่ะโอเคไหมไปลุย
พูดถึงพับจะนึกถึงอะไร
เก่า
เคฟเย็น เนี่ยเวลาเขาแบบใส่เรียกว่าอะไรอะที่มันเป็นแท่งเหล็กอะแล้วก็แบบทำให้มันหายร้อนจบ
ถ้าพูดถึงพับนึกถึงอะไร
พับกบพบกับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ความ
ว่าผมแตก
บอสอะบอสอะ
ไม่ทันตั้งตัวเลยทีนี้
พับอะไรครับ
นึกถึงแม่พ่อแม่ชอบใช้พับผ้าครับ
อุ้ยมีคนส่งสคริปต์เกิน
5 4 3 2
ถ้าพูดถึงพับคิดถึงพับอะไรคะ
นึกถึงแม่เลยฮะเพราะแม่ชอบใช้พับผ้า
พาม
น้องแซมคะถ้าพูดถึงพับแล้วคิดถึงพับอะไร
คิดถึงครับ คลิปครับ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
เอาใหม่
พับอะไรดี
เอา
อย่างอื่น
นึกถึงพระ
พระ พับพับ
พับเพียบ
พับเพียบพับเพียบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้าเกิดพูดถึงพับนึกถึงพับอะไรคะ
นึกถึงประตูครับประตูบานพับ
ว่า
เพราะว่าหนีบมือหนีบมือ ใส่ซาวด้วย
เป็นยังไงบ้างคะกับ moment First Impression กับซัมซุงรุ่นใหม่
ผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นมากเลยครับ แล้วก็หน้าจอข้างหน้ามันรู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้น แล้วก็มันสามารถตอบแชทไลน์ตรงนี้ได้ด้วย ก็เลยรู้สึกว่าชอบมาก
แล้วบอสอะ
บอสชอบที่ตอบแชทไลน์ได้เหมือนกัน แล้วก็มันเปิดเพลงได้ผ่านหน้าจอนี้ได้เลย ไม่ต้องเปิดเข้าไปแล้วก็ไปเลือกเพลงอะไรเงี้ยดีมาก แล้วก็มีพวกโหมดวัดก้าววัดความดันเหมือนมีโหมดเกี่ยวกับสุขภาพโชว์ด้วยอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างดีสำหรับคนที่ออกกำลังกายด้วยครับ แล้วก็เครื่องปิดสนิทที่สำคัญ
สำหรับผมนะครับก็รู้สึกว่าชอบมากๆครับเพราะว่าด้วยความที่ตัวเครื่องบางลง แล้วก็จอค่อนข้างใหญ่ จอด้านนอกคือใหญ่มากขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย แล้วก็รู้สึกว่าใช้งานฟีเจอร์อะไรต่างๆแล้วรู้สึกว่าสะดวกมากขึ้นครับผม
บอกเลยว่าเป็นแบบการเปลี่ยนแปลงแบบค่อนข้างช็อกเหมือนกันนะ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเอาฟีเจอร์เล็ก ๆ นี้มาขยาย และคือหน้าจอนี้เขาเรียกว่า Flex Window เนี่ยมันใหญ่ขึ้น 3 เท่าจากอันเดิม ซึ่งก็คือแบบมีประโยชน์มากๆ
ก็คือเต็มๆเลยตอนนี้
เต็มๆเลย สามารถตอนนี้พิมพ์ได้เลยนะ
ได้แล้ว
เอาแป้นพิมพ์เข้ามาอยู่ในนี้ได้เลย คือสะดวกมาก
แล้วก็มีแบบว่าพวก hand free พวกแบบว่า flex cam ถ่ายรูปเร็วขึ้น อันนี้เขาเรียกว่า quick shot quick shot camera คือกดปั๊บปั๊บแล้วก็ขึ้นมาเลย มาเลยทันที แล้วก็ถ่ายแบะแบะแบะได้เลย แล้วก็กล้องก็คือจัดเต็มนะ
สายถ่ายเซลฟี่คนเดียวก็คือถูกใจสิ่งนี้แน่นอน
สาย TikTok ถ่ายวิดีโอ reel ถูกใจแน่นอน
ไม่ง้อขาตั้งกล้องละแค่นี้เลย
ไว้ เปิดไว้ถ่ายได้เลย
ลอง
คือหน้าจอตรงเนี้ยเขาสามารถแต่งได้หมดเลยปึ๊บปึ๊บแต่งเสร็จปุ๊บเราแต่งได้หมดเลยว่าจะเป็นอะไรยังไงเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้หรือว่าจะเอาปฏิทินขึ้น เอาเป็นแบบ weather ขึ้น สามารถแต่งได้หมดเลย
เหมาะสำหรับวัยรุ่น taste ดี ที่ต้องการ custom โทรศัพท์ของตัวเองให้เป็นของตัวเองจริง ๆ นี่ ตรงนี้เลย
เห็นบอกมีสี่สี
ใช่
แกไฟลาเวนเดอร์ สีครีม แล้วก็
สีมิ้นท์
นี่เป็นสีครีม
อันนี้ของผมน่าจะแกรไฟ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีลาเวนเดอร์
เออสีลาเวนเดอร์น่ารักนะ เป็นชมพูน่ารักมาก
นี่นะครับผมและนี่ก็คืองาน The New Galaxy นะครับผม Galaxy Unpacked นะครับผมงานเลี้ยงต้อนรับนะครับผมอันนี้เป็นความตื่นเต้นนะเรียกว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับที่แบบว่าสามารถทำได้ขนาดนี้นะครับรู้สึกเป็นไงกันบ้างวันนี้
ผมตื่นเต้นมากเพราะว่าพวกเราใช้ Flip กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยค่อนข้างตื่นเต้นที่อยากจะเห็นรุ่นใหม่ อยากรู้ว่าเขาจะทำอะไรออกมาเจ๋งๆอีก ซึ่งมันเจ๋งมากหน้าจอใหญ่มาก แล้วก็พับได้สนิทมากๆอะไรเงี้ยครับใช่
รู้สึกว่ารักยินดีต้อนรับมากเลยครับวันนี้แบบด้วยความที่เครื่องบางลงมีฟีเจอร์ใหม่ๆมากขึ้นรู้สึกว่าชอบมากครับ
แล้วก็ใช้ได้ทนทานมากขึ้นด้วยนะครับผมก็บอกเลยว่าดีขึ้นเยอะมากๆ
บรรยากาศงานวันนี้ก็มันตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นเครื่องใหม่ๆ มันแบบคุ้มค่ามากๆกับการที่ได้ผมได้มาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยชอบมากหน้าจอเนี้ย
ฟีเจอร์ไหนฟีเจอร์ไหน
ฟีเจอร์ตอบไลน์ข้างหน้า
ตอบเก่ง
แป้นพิมพ์ตอนนี้เข้ามาแล้ว
นี่ไง
แป้นพิมพ์มันมีแป้นพิมพ์แล้วไงมันสามารถพิมพ์ได้ด้วย
ใช่สามารถตอบได้เลยตรงนี้เลยนะแต่จะบอกว่าในงานนี้ไม่ได้มีแค่
ใช่
Flip นะครับมีโฟด้วย
โอ้ด้วย
นะเป็นโฟตัวใหม่แล้วก็มี Watch ตัวใหม่ด้วย
ใช
นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณซัมซุงมากๆเลยนะ
่
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับผมนะฮะทุกคนนะครับอย่าลืมครับ Samsung Galaxy นะครับผม Z Flip 5 แล้วนะครับผมวันนี้นะฮะไปตามกันเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับ Subscribe ด้วยนะกับช่องนี้ด้วยนะครับผมช่องอะไรฮะ
ต้องครับ
M Choice
โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวพวกเราไปกันก่อนนะครับผมอยู่ในงานนี่แหละนะไปละบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
แล้วอย่าลืมมาตกหลุมพับด้วยกันนะครับ